เอ้า ไอ้ล่ะ สาเกครับไอ้ล่ะคือแอบมานอนอยู่เนี่ยลูก ฮะก็บ่เข้าบ้านครับ ก็บ่เข้าบ้านลูก ฮะทำไมมานอนอยู่คนเดียวครับ ทำไมมานอนอยู่คนเดียวครับ แต่อยู่คนเดียวเหมาะสมที่สุดแล้ว สาเกเล่นกับเพื่อนไม่ได้เลย สาเกเล่นแรงมาก หยอกพี่ๆแรงมาก <laughs> ไอหยอกพี่ๆแรงมากเลยครับเอาไปนอนไปนอนลูกไปเอานอนหมองเก่าไปนอนหมองเก่ามันเย็นดีไอ้ล่ะมาความเย็นเอ้ย วันนี้บรรยากาศดีตอนเช้าๆครับ สาเกชอบ สาเกชอบนอนตรงนี้ครับ นอนชมวิวครับ เผลอๆสาเกก็หลับเลยลูกชายแม่แม่เอ้ย หันมามองด้วย ตื่นเช้ามาก็กินนมแล้วครับ กินนมแล้วออกมาเคี่ยวออกมาเยี่ยวออกมาขี้แล้วออกมาอึแล้วครับ ครับผม อุ๊ย ครับลูกเอาไปนอนไปนอนลูกไป นอนนอนลูกนอนนอนแม่บ่กวนแม่บ่กวนแม่ไปทำงานก่อน ครับสั่นตัว สั่นตัว สั่นตัว อ่ะนอนลงนอนลงลูกนอน นอนเก่งครับ เก่งครับผม